สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ มาทานคอลลาเจนกันค่ะนะคะ ทานคอลลาเจนอย่างนี้ค่ะทานแล้ว นี่ค่ะเคี้ยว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 แล้วก็ทานไปนะคะ ทานแล้วค่ะ ไปเลยนะคะ TikTok แล้วกดเอฟเฟกต์นะคะแล้วก็ 15 วินาทีเองนะคะพอเสร็จแล้วนะคะ ก็พูดอะไรก็ได้สวัสดีค่ะ โค้ชวาสนาวันนี้มาสอน TikTok นะคะสวัสดีค่ะ โค้ชวาสนานะคะ วันนี้มาสอนนักเรียนTikTok นะคะ TikTok ค่ะกดไปเลยนะคะ 15 วินาทีค่ะ พูดอะไร